คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ ครับตอนนี้เรามี ฮีโร่ แม่ทัพใหม่เหลืออยู่2ท่านที่ยังไม่ได้พัฒนาศักยภาพเลยนะครับเหลือแวร์เนอร์ไดกับ เอฟไซลอนนะครับเอฟไซลอนนี่เป็นสัตว์ปีศาจแวร์เนอร์ไดนี่เป็นทัพม้าเราไปดูการพัฒนาเอฟไซลอนก่อนดีไหมครับแต่ว่า เดี๋ยว แอดจะต้องไปจัดการตรงนี้ ให้สุดๆก่อนนะครับแต่ว่า ก่อนที่ไปจัดการให้สุดๆเนี่ยแอดจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปลองไอ้นี่กันครับนี่ มีมาใหม่อีกแล้วแต่ต้องซื้อนะครับไม่ใช่ให้ฟรีนะครับนี่ต้องซื้อด้วย50เพชรลุงนะครับ นะแอดตัดใจซื้อเลยนี่ของดีทั้งนั้นเลยนะครับซื้อเสร็จแล้ว ตรงนี้ นี่ฮะแอดมีอยู่9ใบ กับ 2,100 เพชรลุงเดี๋ยวลุยกันไปฮะลองอีกสักหน่อยไหม ลองอีกสักหน่อยไหม หาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาลองอีกสักหน่อย นี่เลย นี่เลยนี่เลย ไปลองเลย มี9ใบนะครับซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็น10ใบแล้วเนี่ยเราไปซื้ออีก10อีก2ชุดได้ไหมเนี่ย 1,700เอาให้สุดๆเลยหมดไปเลยอ่ะเลย300นะครับนี่ฮะซื้อหมดไปเลยเหลือ300ทีนี้ พอมันเหลือแค่นี้ไปลองดูนะครับ ลองดูตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนี่เลย นะฮะนี่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้30ใบนะฮะอันนี้30ใบโทษทีนี่นะฮะ ก็ซื้อมาแล้วกลายเป็น30ใบลองกันดูเลยนะครับแอดจะไปลองอันนี้ก็เป็นคาใจ ส่วนอันนี้เป็นคำอธิษฐานก็ยังไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะ มีคำอธิษฐาน2แบบ3แบบเลยโอ้เยอะแยะ แล้วก็มีอันนี้อีกมีเซริด้ามีทากาเลีย แล้วก็มีเด็กหญิงในกาลา แล้วก็มีโรแลนด์กับโอโบโลแต่แอดคาใจนี้ นี่ครับ นี่ อยากได้2ตัวนี้ลองดูนะครับลองดูลองดู เอาละ มี30ใบนะครับ30ใบ อันนี้ นะฮะ10ใบแรกมาเลย มาเลยมาเลย ปั๊บมาแล้วนะฮะปั๊บปั๊บ เอาลองดูสิ เอาละ ติดไม่ติดเนี่ย ไม่ผ่านนะครับไม่ติดนะครับ ยืนยัน รอบสองรอบสองรอบสองนะครับ รอบสอง ฮะ ปั๊บ เอาละครับลองดูลองดู ติดไหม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  ติดไหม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  ปั๊บ น่าจะหลุดอีกแล้วนะครับ เอ้าได้ครับได้นี่ได้อะไรมาได้อะไรมา ได้อะไรมา เห็นไหมครับไม่รู้ว่า แอปเกมและเกมเนี่ยเขาจะเก็บสถิติของเราไว้หรือเปล่าเช่นอะเราพลาดไป10ใบแรก10ใบที่2 10ใบที่3เนี่ยเขาอาจจะเก็บข้อมูลไว้ว่า ถ้าอัญเชิญเนี่ยรอบละ10ใบเนี่ย ประมาณ5รอบหรือ6รอบเนี่ยจะได้1ตัวละครใหม่ SSR นะฮะจะเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องคอยสังเกตเอาได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไรมาเอ่ย ได้อะไรเอ่ยเนี่ย ได้กันนะครับได้กันราชาหมาป่าอ่ะลองดูสิครับ ว่า เขาคืออะไร นี่ฮะเขาคืออะไรนี่ เอ้ยว่าแต่ว่าลองอีก10ดีไหมอ่ะ ไหนๆก็แลกมาแล้ว ได้ตัวละครตัวนี้มานะครับนี่ครับกันนะครับ ได้กันนะครับเป็นอ้าวเป็นสัตว์ปีศาจเหมือนกันนะครับเป็นสัตว์ปีศาจ นี่ฮะ อ่ะ ลองดูมันเหลืออีก10ใช่ไหมครับ เหลืออีก10เหลืออีก10ลองอีกทีสิ จะได้แพทริเซียไหม เอาเลยนี่ นี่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  ปั๊บ เอาสิเอาสิ ได้อีกไหม หลุดนะครับไม่ได้ได้ตัวเดียวนะครับได้ตัวละครเดียวก็ยืนยันไปโอเคนะครับ ก็อย่างนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ได้ตัวละครใหม่มาตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้บอกแล้วว่าเราจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปจัดการเอฟไซลอนเข้าไปฝึกพัฒนาศักยภาพกันก่อนเดี๋ยวไปจัดการตรงนี้ก่อนนะครับจัดการตรงนี้ให้สุดก่อนนี่นะฮะนี่ครับให้สุดก่อนรอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ จัดการ อัปเกรดเบื้องต้นเอฟไซลอนขึ้นมาแล้วครับพลังอยู่ที่4164นะครับนี่เข้าไปดูข้างใน นี่ฮะ เลเวล70เรียบร้อย status ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็ อัพเรียบร้อยนะครับจัดการปรับเปลี่ยน skill เรียบร้อยนะครับ คลาสก็เต็มปริบเรียบร้อยนะครับทหารก็เลือกมาแล้ว นะทหารดีได้พลังสูงสุด ฮะอุปกรณ์ก็จัดสูงสุดเท่าที่หาได้แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูกันเลยว่าถ้าเราจะพัฒนาศักยภาพเอฟไซลอนเนี่ยใน ดินแดนคู่หูเนี่ย เอฟไซลอนจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไม่รู้ว่า ด่านจะยากจะง่ายไปดู พลังคู่หูกันครับพลังคู่หูนี่ได้แล้วนะครับนี่ พลังคู่หู25นะครับ นี่25แล้วนี่ความสนิทสนม25ผ่านนะครับอัพแล้วปล่อยให้สุด นี่ฮะแล้วก็ด่าน2พลังคู่หู นะครับเอฟไซลอนเลเวล30เรียบร้อยปลดล็อกเสร็จปั๊บอัพให้สุด ด่านที่ 3 พาเอฟไซลอนไปจัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่เข้าไปใน รอยแยกแห่งกาลเวลา ด่านชั้นยอด 3-1 เรียบร้อยนะครับทำให้ปลดล็อกด่าน 3 ได้ปลดเลย ปั๊บนะฮะ ปลดล็อกแล้วอัพให้สุด นี่นะอัพสุดหมดแล้วนะครับ อันนี้สุดแล้วไปดูที่ว่าตอนนี้พลังเอฟไซลอนเป็นเท่าไหร่ ไปดูกันครับไปดูกัน เอฟไซลอนนี่ พลังเป็น 46 แล้วนะครับ นะฮะแป๊บเดียวขึ้นเป็น 46 แล้ว 4653 เอาละครับทีนี้เอฟไซลอนก็ไปลุยประตูแห่งโชคชะตาได้เลยเพื่อพัฒนาศักยภาพ นี่นะฮะพัฒนาศักยภาพให้ถึงจุดขีดสุด เอฟไซลอนขึ้นไปไหนแล้ว นี่มาอยู่นี่แล้วนะครับขึ้นไปข้างบนเลย นะไปดูเลยว่าประตูแห่งโชคชะตาของเอฟไซลอนด่านแรกเนี่ยเฟอร์ไลท์สุดแกร่งหวนคืนเนี่ยเข้าไปดูเลยนะครับ ด่านแรกนี่ความยากระดับ 25 นี่ ขากลับอะไรครับเนื้อเรื่องขากลับ มาจากนรกแล้วเจ้าพวกขยะข้ากลับมาจากพวกขยะแล้วแหม สละข้างบนมาหายไปนะกำจัดศัตรู นะฮะไปดูเงื่อนไข เอฟไซลอนสังหารศัตรู2ตัวชนะการต่อสู้ใน2 turn โอเค ไม่ได้มีหลบหนีหรือไม่ได้มีปกป้องใครอย่างเงี้ย แอดจะปล่อย auto นะครับ นะฮะ อ๋อมีผู้ช่วยมาด้วย1คนเหรอเอฟไซลอนเอาได้เลย เอาเลดินมาช่วยนะครับบิ๊กบอสนะฮะ หัวหน้าทีม
勝負をつける時が来たな。
โยกแล้วตีงานฮะ เสร็จไปหนึ่งแล้วไอ้ถ้าอย่างนี้ เอฟไซลอนก็ไม่ได้สิเพราะเอฟไซลอนจะต้องจัดการข้าศึก2หน่วย นี่เหลือหน่วยเดียวแล้ว
最強だ。
นั่น เรียบร้อย เฮ้ยอ๋อใช่จริงๆด้วย skip เลยนะครับ ชนะแล้วง่ายๆครับง่ายมากเลยครับใครมีเอฟไซลอนครับเพื่อนครับคุณผู้ชมครับ มีเอฟไซลอนนะยังไม่ได้บรรลุยประตูโชคชะตาลุยเลยนะครับลุยเลยนี่ฮะ นี่ ผ่านแล้วนะครับนี่ชนะการต่อสู้ภายใน2 turn ได้แล้วนี่1ชิ้น การ์ดอัญเชิญนะครับโอเคของโปรด ของโปรดของโปรดนี่นะฮะ ก็ผ่านไป1เป้าหมายเพราะว่าอีกเป้าหมายหนึ่งเนี่ย เอฟไซลอนไม่สามารถที่จะจัดการข้าศึกได้2หน่วยฮะ ก็นี่คือด่านแรก ของประตูโชคชะตาในการพัฒนาศักยภาพเอฟไซลอนนะครับก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ด่านต่อไปเอาไว้คลิปหน้าครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser ครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ